อ๋อลืมเกมโปเกมอนฝั่งนี้ เดทเกมมา มาละมาอัปเดต มา เล่นกันเลย ไม่เตะเรื่องนี้ไปได้ไปเลยเหมือนกันนะ จึงหาต่อก็คือไปอยู่ในตอนนี้เรื่องกันไม่ต่อไปต่อไม่ได้เกิดมาเขียน บ้าตายอยู่ มาแล้วด้วยแต่ว่าเขียน ไม่กดผิด คืออันนี้อัปเดตโอ้ยแม่งอะไร แมงตดเหรอ เดี๋ยวเป็นแมงตดเอา ก็เป็นแมงมุมอีกอ่ะ สปีชีส์โคโซแมงตดก็จะเป็นแมงมุมอีกแบบอีกเหมือนเดิม แต่ได้อะไรไม่มี คนคนละเครื่องมันจะมีได้ไงวะ คนละเครื่องเครื่องเดียวกัน นี่หนูเป็นที่ว่าเบ ว่าเครื่องอีกเครื่องนั้นก็มันยังอยู่นะ ยังไม่ค่อยมาเล่นเลย มดน่าจะมาเก็บ มา นะก่อนนั่นไหนดูดิมดอะไรมาอย่าง มดเรา150ตัว เราสั่งเก็บแล้วมั้งนะ หายหมดเลย มาแล้ว แป๊บเดียวเก็บแป๊บเดียว150ตัวโหยแป๊บเดียว เวลาเก็บไม่นาน เวลาเก็บไม่นาน ง่าย ในมุม โอ้เชี่ย โอ้ย จะหมด มาตายกระจอกถ้าไปกดโดนนะช่างเถอะ เอ๊ะเอาตัวนี้ เอาช่างโอ เค อยู่ทั่วๆแล้วเก็บ จับ แจกมดแดงให้ด้วยเด้อ เห็นมันเลยเป็นหิมะตก แมงมุม โอเคดีใจหยุดก่อนเลยเดี๋ยวมันมาฆ่าตายหาตายโหงอีกเลย ที่หิมะตกอะได้แมงมุมแทนนะโว้ยจะได้ตัวอะไรที่มันดีๆมั่งหิมะตก หิมะตกฉันจะได้อะไรดีๆกับเขามั่ง โอ้ 93เอง มันเก็บเร็วไหมเนี่ยช้าเนาะ น่าจะเก็บเร็วกว่านี้ อ้าวหิมะหยุดตกแล้ว ได้แมงมุม ไฟ มัน โอ้ยเฮียอุตส่าห์ช่วยมดงานไว้ แต่กูตาย กูไม่ว่าช่วยมดงาน เดี๋ยวกูไม่ก็ไม่รู้นะเฮียกูตาย อ้าวมดมันลดแต่ว่าโดนมุมฆ่าตาย อ้าวหิมะตกตอนเช้าอีกด้วย มันไม่มีอะไรดี อ้าว วิ่งหนีจากการโดนเล็ง150แล้ว150แล้วแป๊บเดียวแป๊บเดียว2 นาทีเท่าไหร่ไม่รู้นี่บอกว่าแป๊บเดียว อัปเกรดได้ไหมเนี่ยถ้า อันนี้อัปเกรดไม่ได้แล้ว ฮีลิ่ง เฮ้ยเป็นผีเสื้อเหรอ ก็นึกว่าแมลงเตอร์เออที่ไหนได้ผีเสื้อขอสู้แป๊บนึงนะเดี๋ยวกลับมาแก้คำพูดหน่อยแก้คำพูดหน่อยคือแมงปอคือแมงปอ เฮ้ยง่ายที่ผมคิดได้คือตัวนี้แมงปอผสมผีเสื้อจบ สู้เสร็จแล้วเลือดเหลือนิดเดียวเท่านั้นไอ้ราชินีก็ราชินีมดก็ตายแล้ว โอ้แต่ผมอะไรของมันก็ไม่รู้เลย ไม่ตายด้วยโอ้ยผลอีน้อยจุดจบเลย อีไม่จบเลย มันก็เลยเด้งให้ดูนะผมไม่ก็เรื่อง นี่คือเรื่องที่โมเตอร์จบ ตัวนี้สักตัวก็น่าจะดี ผมอยากได้ตัวหนึ่งนะตะขาบไม่ได้เลยตะขาบ ต้องลองตอนกลางคืนดู เราต้องลองสปอนตะขาบตะขาบ ตะขาบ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  ช่างมันเถอะ ง่ายๆช่างมันเถอะเรื่องตะขาบ หาเก็บกันดีกว่า แค่ชีนี่มดได้สอง ลืมค่าราชีมดด้วยได้ฟีโรโมนมาอีก โอ้ยวิ่งผ่านมาได้วะ รอทุกคน โอ้ยชีมดตายรัว เรียกกำลังสูง เนี่ยสปอร์มันออกมาอยู่นะ เรียกกำลังสูง เทพราชินีไม่เปลี่ยน มดนี่แหละตายมดกูนี่แหละตาย โอ้เกลืองนะเด็ก อ้าวหอตายไปละ โดนลุงกระทืบเลย กูหรือเปล่าจะโดนลุงกระทืบ เออกระทืบราชินีมากระทืบ กูจะตายอีกรอบหนึ่งเนี่ย โอ้ยอย่ารอ เหลือ15ตัว โอ้ยเชี่ยกูเป็นลงตายหายนี่ ไมเตอร์บ้านเอียงมดมันน้อยน้อยนะ รู้สึกว่ามันน้อย ขอบคุณ ย่ากระทืบมา กระทืบมัน มาติด ตัวอะไรไม่รู้นะที่รู้คือหิมะตก ป้าแตนตำข้าว เย็ดเคเปลืองฟีโรโมนชัดๆทำของเปลืองฟีโรโมน ลอย มันเลงดิเดี๋ยวค้างคลิกคลิกคลิกเอาเหี้ยชิม เรียกใหม่กันเรียกใหม่กัน แบ็คเทิลเลยโย่ รีบฆ่าไปเลย คิวไม่ต้องจับ อยากจับตัวเดียวของข้าม มันต้องเตะหมดเพื่อกูจะฆ่ามัน แต่กูไม่กล้าฆ่าตัวนั้นนะมันอยู่ใกล้ๆกับพวกมดเราเลย ถ้าฆ่าปุ๊บมีหวังมดตายเนี่ย เพราะฉะนั้นอย่าคิดที่จะฆ่าเด็ดขาดเดี๋ยวมดตายหมด เดี๋ยว12%นะ134 36เอง ฆ่าหนีได้วีหวังมดตายหมดเลย ยูทูบ น่าจัง เพราะแล้ววิธีดูว่าอันนี้มันเหลือกี่อันแล้วก็คือเนี่ย มันจะมีให้อันคิดถึงอยู่ตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็อาจจะปรับ ตั้งแต่นี้ เอาได้11 12อัน แต่ตอนนี้เหลือแค่10อันปรับหรือเปล่า ไม่รู้ ดูดาวข้างบนเราแล้วกันมีอันนั้นอะไรนั้นจะมีที่ไหนนะ คือได้แค่20ใช่ไหม20 เม็ด แต่ดูดิไม่ค่อยมาเล่นก็เล่นไม่ค่อยเป็นตอนนี้ลืมหมดแล้ว เล่นไม่ค่อยเป็นเลย ไม่มาเล่นนานลืมหมดแล้ว ก้อนหินเรื่องแหยง อ๋อ อีก200มันไม่ต้องเรียนกันนะ แต่เจอแค่ตัวเดียวดีไหมถ้าจะเจอ2ตัวขี้เกียจ แค่ตัวเดียวก่อนแล้วกันขี้เกียจ ไปแค่ตัวเดียวก่อนเชิญขี้เกียจ ไม่มีเวลาเชิญมากนานขนาดนั้นด้วย จำครั้งก่อนได้ไหม เนี่ยก็เมื่อวันก็ครั้งก่อนเนี่ยได้นี้มา2ตัว2ดาว2ตัวแล้วรวมแล้วก็พลาดเนี่ย เจอ2ตัวก็ไม่มีเวลาเกลียดด้วย ไม่มีเวลาเล่นบอลขนาดนั้นไม่มีเวลาเล่นบอล ไม่มีเวลาเล่นบอลขนาดนั้น เอ้าไอ้อะไรให้เก็บมันอยู่ไหนวะ วิ่งตั้งนานแล้วเนี่ย มันอยู่ตรงไหนวะเนี่ยยังไม่เห็นเลย อะไรมันก็เป็นอย่างนี้901อ้อนไงอยู่ข้างบน ได้ละ907โอ้900อ๋อ เลื่อนนี้ด้วยสมบัติ โอ้โห อ๋อไม่ใช่นึกว่านั้นตกใจหมดกำลังจะไปเก็บเห็นโอ้ยเยอะขยับได้ ตกใจดีครับจะรอเลย ขยับได้ด้วย เลือด1,000แล้ว มันเชิญแล้วอยู่ไหนวะฝั่งนี้ มดกูไม่ตายใช่ไหม มันบินได้อะ ระแวงอะบ้าน ขอดูก่อน ไม่ทำลายอะไรมันไม่ทำลายใช่ไหม มันไม่ทำลายกูใช่ไหม ให้มันลงมายังไง ลงมาเลยจับการจับ ลงมาเองมันลงมาเอง จะลงมาเองไม่ทำร้าย ไม่ มันไม่ทำร้าย แต่มันฮิวได้ ไม่ทำร้ายแต่มันฮิวได้ ลำบากเพราะมันฮิวได้ จับ เดี๋ยวที่เหลือช่องไว้ให้จับ ดีด้วยที่มันไม่ทำร้าย มันฮิวได้ มันไม่ทำร้าย เหมาะที่ไว้ใช้กวนส้นตีนผู้เล่นที่มันมาเข้าบ้านเรา นี่กวนส้นตีน คลิปอาจจะยาวสักนิดนึงไหม ไม่ใช่นิดนึงแล้วโคตรยาวเลยคลิปโคตรยาวเลยเนี่ยคลิปโคตรยาวเลย คลิปมันไม่น่าจะยาวขนาดนี้นะคลิป อะไรจับเสร็จแล้วจะเอาอะไรออก เอาตัวไหนออกดี ไม่กล้าเอาอะไรออกเลยด้วยนะ มีครบทุกแบบว่ะ แล้วนึงมีครบทุกแบบแล้วว่าอะไรวะไม่ออกไม่เอาไม่กล้าออก แต่เดี๋ยวมันมีครบทุกแบบเลยนะ สกอร์เปียนเนี่ย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12แบบ 1 2 3 4 5 6 เดี๋ยว 12ใช่ไหม 4 5 6 7 8 9 10 11 12โอเค12แบบ ก็มัน12แบบเต็มแล้วจะเอาแค่อะไรออกเนี่ยไม่กล้าอะไรออกเลยนะ อ๋อลืมนึกว่าไปรวมแล้วที่ไหนได้ยังไม่รวมดี เก็บหมดนึกว่าไปรวมแล้ว เจ้าสีดาวไปรวมกับสีดาวเลยนะ ใช่แล้ว yes ให้มาอยู่ใน เด็ก เรียบร้อยแล้ว สลับกับตัวอะไรดี เราก็สกอร์เปียนก็ได้ ฉันเปลี่ยนทุกตัวเป็นอีเวนต์หมดเลยไหม เล่นไปเล่นได้ทันกี่อีเวนต์แล้วเนี่ย 1อีเวนต์ 2 3 4อีเวนต์ ใช่ไหมมี3ไปแค่4อีเวนต์เอง5ดิ5ก็มันมุมด้วยอย่าลืมเนี่ยอีเวนต์ไออะไรนะวิทยาศาสตร์อีเวนต์ฮาโลวีน นี่วิทยาศาสตร์อันนี้วิทยาศาสตร์หรืออีเตอร์อันนี้ อีเวนต์อะไรวะ อ๋อ วันเกิดเกม Pocket Ant อันนี้อีเวนต์ฮาโลวีน อันนี้คริสต์มาส เออ ที่จริงมันก็ทันอีกสอง มันมีหนึ่งอีเวนต์ที่ทันคริสต์มาสที่เป็นแมงมุมอะ ก็ทันนะ แต่มันก็ละเครื่องไงครับ โอเค คลิปจะยาวเกินนะ ขอปิดคลิป ปิดคลิป ปิดคลิป เดี๋ยวจะไปเล่น Peacemaker ต่อ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะ ใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอโทษที่ไม่ได้ลงคลิปมาเป็นเดือนเป็นปีเลยมั้ง ไม่แน่ใจจำไม่ได้ บ๊ายบายครับ